I know you idiots.
ตำข้าวคั่วใช่ไหมคะ ช่วยแม่นะคะ ได้เรื่องอยู่นะเนี่ย จะทำลาบให้พี่ภูพานกิน ไม่มีข้าวคั่วมามี่ก็ให้ภูพิงมาช่วยแม่ตำนะคะ ข้าวคั่วนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เรียบร้อยมากเลย เป็นชายงามมากเลย นั่งพับเพียบด้วย ไหนคะ โอ้โห ละเอียดด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ตักอีก ตักอีก ตักเข้าไปอีก ตักเข้าไปอีก
C for cat S E for cup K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  T for dog
ไม่เป็นไร ตำเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
D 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 D.
เป็นไร เป็นไร
E for
อะไร ได้กลิ่นข้าวคั่วหนีแล้วค่ะ
O.